ยังมีผลของนักกีฬาไทยในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนานาชาตินะคะ ที่น่าสนใจมากๆก็คือผลงานของทาง สุธาสินีรวมถึงอรวรรณที่จับคู่กันนั่นเองนะคะ การแข่งขันเทเบิลเทนนิสรายการ China Smash 2025 ที่ชูกังพาร์คกรุงปักกิ่งประเทศจีน แข่งขันกันระหว่างวันที่ 25 กันยายนถึง 5 ตุลาคม มีนักกีฬา 239 คนจาก 48 ประเทศร่วมชิงเงินรางวัลรวมสูงถึง 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเกือบ 67 ล้านบาทค่ะ ในรอบ main draw ประเภทหญิงคู่รอบ 32 ทีมสุดท้าย ไทยส่ง 2 นักกีฬาสาว นักกีฬาทีมชาติไทยก็คือทิพย์อรวรรณพารนัง กับหญิงสุธาสินีเสวตรบุตร ลงแข่งขันเจอกับยาชัชวีนีกอปาเดจากอินเดียที่จับคู่กับจีมินฮยองจากออสเตรเลีย ผลการแข่งขันปรากฏว่าคู่ของทิพย์อรวรรณกับหญิงสุธาสินีเอาชนะคู่แข่งกอปาเดกับมินฮยองไป 3-0 เกมค่ะ 11-9 11-5 และ 11-8 คู่ของสาวไทยทำคะแนนตบลงไปเองถึง 33 คะแนน เหนือกว่าคู่แข่งถึง 22 ครั้ง หญิงคู่ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเจอกับนักหวดสาวซาบินวินเทอร์ที่จับคู่กับหยวนวาน คู่มือวางอันดับ 8 ของรายการจากเยอรมนีต่อไป ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ 1 ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้เวลา 11:10 น.ตามเวลาประเทศไทยค่ะ